สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระกุเมืองกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็จะสอนวิธีการดูพระซุ้มกอ ที่มีลายกนกบล็อกแม่พิมพ์แบบ มีเนื้อเกินอยู่ตรงซอกรักแร้ด้าน ขวามือขององค์พระนะครับ อันนี้ก็จะมีมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าเขาเรียกว่า บล็อกรักยิ้มนะครับ อันนี้คือคำพูดจากเซียนใหญ่ที่เขาจะ นำพิมพ์นี้เนี่ยมาสอนนะครับ ผมก็จะมีพระแบบนี้ให้ทุกท่านได้เรียนรู้เนี่ยสามองค์ด้วยกันนะครับ แม่พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ เนื้อหาก็จะแตกต่างกันนะครับ วิธีการสังเกตแม่พิมพ์ก็พยายามดูรายละเอียดของเอ่อ การแกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บริเวณ ด้านหน้าพระพักตร์นะครับลำตัว แล้วก็ ฐานด้านล่างคือ หน้าตักพระแล้วก็ฐานบัวนะครับ วิธีการเรียนรู้เนี่ยพยายามไล่นะครับ จากด้านบนนะครับ พระพักตร์เส้นประภามณฑลนะครับ แล้วก็บริเวณลำตัวของพระ หัวเข่าการนั่ง แล้วก็ฐานบัว แล้วก็ไล่มาตรงสองฝั่งคือพวกลายกนกต่างๆนะครับ พอเรียนแม่พิมพ์จบดำรายละเอียดได้แล้วก็เรียนรู้เนื้อหานะครับ เนื้อหามีลักษณะเป็นแบบไหนเราต้องแยกให้ออกนะครับ เนื้อมะขามเปียกดูยังไงนะครับแล้วก็วิธีการที่สามเนี่ยเราก็จะจบอยู่ที่การดูผิวธรรมชาติความเก่าของพระนะครับ เดี๋ยวคลิปท้ายๆเนี่ยมันก็จะมีลงกล้องจุลทรรศน์ให้ทุกคนได้ศึกษา ทีนี้เดี๋ยวผมเอาพระเนี่ยสอนให้ทุกคนดูผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ ดูนะครับ วิธีการดูพระเนี่ยมันก็จะมีแนวทางหลายๆอย่างนะครับ เรียนรู้หลายๆหลายๆแนวทางเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเรา อันนี้เราดูผ่านกล้องนะครับ เราก็จะเห็นแค่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราดูผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ก็พยายามดูพิมพ์ดูเนื้อหาดูคราบนะครับ มันจะมีคราบดินที่มีลักษณะมันหนึกนุ่ม แล้วก็ คราบที่มีลักษณะแห้งนะครับ แห้งเนี่ยมันจะมีแห้งในลักษณะแบบไหนเราก็พยายามดู นะครับ อันนี้คือคราบดินที่ เขาปรากฏอยู่ในเนื้อพระนะครับ ส่วนที่นูนเนี่ยคือส่วนที่เราขัดเขานะครับ ส่วนที่มีคราบแห้งๆเนี่ยที่เป็นคราบสีแห้งๆเนี่ยคือเราขัด เขาไม่โดนนะครับ ขัดเขาไม่โดน มันก็จะมีคราบเนี่ยอันนี้คือคราบเดิมๆของพระนะครับ ก็คือคราบตรงบริเวณพวกนี้คือคราบเดิมๆ ตามซอกพวกนี้คือคราบเดิมๆ ส่วนผิวที่นูนหรือว่าเราเอ่อเปิดผิวเขาเนี่ยคือคราบที่เราขัดขึ้น หรือว่าใช้ สำลีเนี่ยเช็ดผิวของเขานะครับ มันก็จะเห็นลักษณะเนื้อหาที่เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ พยายามไล่ดูนะครับ ผมก็พยายามให้ทุกคนเนี่ยเออไม่เคยเห็นของจริง ไม่เคยเห็นของแท้เนี่ยก็พยายามลงกล้องเอ่อขยาย สิบเอ็กซ์ ให้ทุกคนดูนะครับ วิธีการดูเนื้อพยายามดูพวกแร่ว่านดอกมะขามให้เป็นนะครับ ที่เป็นจุดสีแดงๆพวกนี้นะครับ พยายามจำแร่ว่านดอกมะขามนะครับ ส่วนวิธีการจำแม่พิมพ์นะครับ ถ้าบล็อกนี้นะครับ ถ้าบล็อกนี้มีเส้นลักยิ้มแบบนี้เนี่ยเขาจะมีตำหนิหรือว่ามีเม็ดลูกกลม เม็ดลูกบอลกลมๆอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ทุกองค์นะครับจะมีหมด เดี๋ยวผมให้ดู อย่างองค์นี้ก็เหมือนกันเห็นไหมถ้ามีบล็อกมีเส้นตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับ องค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเม็ดลูกกลมมนๆอยู่ตรงบริเวณนี้ให้เราศึกษา เห็นไหมฮะ พอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ศึกษาเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยมันศึกษาไม่ยากนะครับ ถ้าเราดูตำหนิหรือว่าดูพิมพ์ตรงนะครับ เราก็ดูอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะตรงหมด มันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเวลาศึกษาพระเนี่ยก็พยายามดูทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยดูธรรมชาติความเก่า ดูพวกเม็ดแร่ ดูมวลสาร แล้วก็มีเม็ดพระธงเม็ดพระธาตุอะไรพวกนี้นะครับ ก็พยายามศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าเข้าใจได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้องค์ที่สอง องค์ที่สองก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมี เนื้อเกินตรงนี้ แล้วก็จะมีเม็ดกลมๆเนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้ติดอยู่นะครับ ส่วนผิวพวกนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูใน ในกล้องจุลทรรศน์นะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง พยายามดูแล้วก็จำผิวผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ ไปก่อนนะครับ ผิวจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ผิวแท้พระแท้เนี่ยมันจะมีลักษณะผิวที่เป็นคลื่นนะครับ เวลาผมขยับผิวของพระดูเราจะเห็นเงาของแสงที่สะท้อนไฟเห็นไหม ผิวของเขาจะเหี่ยวนะครับ มันจะไม่เรียบตึงนะครับ อันนี้ก็วิธีการดูแบบ เอ่อ <coughs> ง่ายๆนะครับ พยายามดูง่ายๆ จำพิมพ์ จำเนื้อหา จำธรรมชาติความเก่าของพระ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ มีเนื้อเกินแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีเม็ดกลมๆ ตรงนี้ปรากฏให้เราเห็น นะครับ ส่วนคราบที่เป็นสีดำๆพวกนี้มันเป็นคราบยางรัก หรือว่าคราบยางไม้นะครับ ที่เขาเอ่อนำมาทาหรือว่านำมา เอ่อ นำมาทานำมาพอกไว้ตอนอยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เขากำลังจะเอ่อเพื่อเอ่อรักษาผิวของ เนื้อดินไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดพระธาตุเม็ดแร่ต่างๆนะครับ ที่เราปรากฏเดี๋ยวจะมีสอนอยู่ใน กล้องจุลทรรศน์นะครับ ทีนี้พยายามดูผิวผ่านกล้อง สิบเอ็กซ์ แบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามดูด้วย ตาเรานะครับ เราต้องเชื่อตาเรา แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนการฟังคนอื่นพูดเนี่ยเราอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งผมอธิบายเนี่ยทุกคนก็ต้องเอ่อพยายาม <coughs> วิเคราะห์ด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมอธิบายเนี่ยมันเกินความเป็นจริงไหมนะครับ หรือเอ่อเป็นไปได้ไหมนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยมันมีอายุตั้งหกร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ส่วน <coughs> บางคนก็จะตีความ เข้าใจไปคนละแนวทางนะครับ พยายามดูพระเนี่ยดูด้วยตานะครับ อย่าไปใช้ ข้อมูลอื่นๆที่มันไม่ใช่ใช้ตาเราดูนะครับ อย่างเช่น ไปฟังว่าพระ พระแท้เนี่ยราคาถูกไม่มีพระถูก ส่วนใหญ่จะไม่ดี พระดีต้องมีราคาแพงพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่พระของดีมันต้องมีราคาแพง ถูกต้องครับเข้าใจนะครับ แต่ถามว่า คนที่เขาไปขุดพระหรือว่าได้พระมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยได้มาจากบรรพบุรุษเขาไม่มีต้นทุนถูกไหมฮะเขาจะขายให้ใครก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ หรือจะให้ใครฟรีๆก็ได้ถูกไหมฮะเพราะนั้น การที่มีการซื้อขายกันเนี่ยมันเริ่มจาก การที่เซียนพระนะครับหาผลประโยชน์ จากพระที่คนอื่นมีก็คือเหมือนไปซื้อจากชาวบ้านไปซื้อซื้อจากแหล่งหรือว่าซื้อจากคนที่เขามีพระเยอะๆเนี่ยพอมีการซื้อขายกันมากขึ้นทุกคนพอพระเหลือน้อยก็เริ่มหวงนะครับ พระองค์ไหนสวยเนี่ยมันก็จะมีราคาสูงนะครับ พระองค์ไหนเนี่ยไม่สวยเนี่ยราคามันก็จะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ให้ได้ก็คือให้ถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเอ่อเป็นคนรู้จักนะครับ แต่ถ้าเป็นคนแปลกหน้าเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่จะ เอ่อ ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อกันในราคาที่แพงยิ่งเป็นเซียนพระเนี่ยเข้าไปถามเนี่ยราคามันก็ต้องแพงเพราะว่าเขารู้นะครับว่าคนนี้เป็นเซียนพระถ้าซื้อพระจากเขาไปแล้วเอาไปขายเนี่ย ราคาเขาต้องขายเป็นหลักเอ่อสิบล้านแน่นอน เพราะนั้นเขาก็จะบอกราคาที่เอ่อ ที่ <coughs> สมน้ำสมเนื้อนะครับ เหมือนกับว่าเออหลักล้านเนี่ยเขาอาจจะบอกประมาณสักเอ่อ ล้านต้นๆหรือสองล้านสามล้านนะครับ คุณเอาไปขายห้าล้านสิบล้านอะไรนะแล้วแต่คุณทำให้พระแต่ละองค์นะครับ มีต้นทุน เพราะนั้นเซียนมันก็ต้องเปลี่ยนกรรมวิธีว่าทำยังไงถึงจะได้พระแท้ในราคาถูกนะครับ ในเมื่อมันไม่มีช่องทางที่จะได้พระแท้ในราคาถูก เขาก็เลยมีความคิดหรือว่าปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่างั้นก็ทำพระปลอมขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ แล้วเอาไป สร้าง story นะครับเพื่อให้พระอันเนี้ยมันมีเอ่อ story หรือว่าบางคนแบบ เขาเรียกว่าอะไร เด็กหรือว่าเซียนรุ่นใหม่เนี่ยไปเขี่ยกองหรือว่าไปเอ่อดูตามแผงพระแล้วไปได้พระแท้ฟุกมาในราคาองค์ละหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยสมมุตินะครับหนึ่งร้อยบาท แล้วไปขายให้เซียนเนี่ยเซียนรับซื้อองค์ละเอ่อ สองล้านอย่างเงี้ยนะครับพอซื้อมาแล้วเนี่ยเอ่อสองล้านนี้ก็เซียนก็จะเอาไปบอกขายอยู่ที่องค์หนึ่งก็อยู่ประมาณสักเอ่อสามล้านสี่ล้านหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นขั้นตอนแล้วก็เอาไปเข้างานประกวดนะครับทำให้พระเนี่ยติดรางวัลนะครับติดรางวัลสัก สองสาม งานนะครับก็ออกประกาศขายนะครับในราคาสิบล้านอะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีที่เอ่อ <coughs> คนที่อยู่วงการเนี่ยเขาจะรู้นะครับเขาจะรู้ ขั้นตอนพวกวิธีนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ฟังแล้วก็เรียนรู้แค่ประมาณนี้ก็พอนะครับถ้าอยากรู้ความจริงหรือว่าอะไรพวกนี้คุณก็ต้องไปหาสืบหาข้อมูลเอาเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพที่เราขยายขึ้นจอจุลทรรศน์ให้ทุกคนดูพระสามองค์นี้นะครับ เทคนิคการเรียนรู้พระ เนื้อดินผ่านกล้องจุลทรรศน์ การเรียนรู้พระเนื้อดินนะครับเราจะต้องเข้าใจธรรมชาติความเก่า ของดินที่มีอายุกว่าหกร้อยปี ให้ได้นะครับ เพราะนั้นวิธีการดูพระ เนื้อดินเก่าเนี่ยเราต้องขยายผ่านกล้องจุลทรรศน์ มันก็จะทำให้เราเห็นภาพ ชัดขึ้น อย่างพระองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นพระ ซุ้มกอนะครับที่ มีเนื้อหา มีความเก่ามี ผิว ที่มีลักษณะเป็นคราบ ดินแห้งๆเนี่ยจับอยู่ตรงบริเวณ เอ่อซอก ซอกคอนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นผิวที่ไม่ได้ถูกการขัดนะครับส่วนบริเวณเนี่ยเป็นผิวที่ถูกการขัด นะครับตรงนี้เป็นตำหนิของพระที่มีการแตกลานนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้คือ เอ่อคราบนะครับที่เป็นคราบพวกสี เอ่อยางลักหรือยางไม้นะครับที่เขา มี อายุ นะครับมีอายุมีความเก่าแบบนี้นะครับทีนี้เราขยายตรงนี้นะครับโฟกัสตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะเบลอนะครับเพราะนั้นเวลาคุณดูพระเนี่ยพยายามดูจุดที่ผมใช้ไม้เนี่ยชี้ให้ดูนะครับอย่างจุดนี้ก็เหมือนกันนะครับผิวตรงนี้เนื้อเขาจะแห้ง นะครับทีนี้เรา โฟกัสที่ใบหน้าแล้วก็บริเวณหน้าอก เราก็จะเห็น รายละเอียดของพระได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็คือ หนึ่งเราจะเห็นพวกแร่ว่านดอกมะขามเห็นไหมแร่พวกนี้จะปรากฏให้เราเห็นอันนี้ผิวที่ถูกขัดนะครับตรงส่วนตรงนี้ผิวที่ ไม่ได้ถูกขัดนะครับเพราะนั้นผิวยังมีลักษณะที่ แตกต่างกันจากการที่เราเปิดผิวเขาด้วยการขัดด้วยสำลี นะครับ ตรงรอยมือประสานก็จะมีผิวที่ถูกขัดแล้วก็ตรงบริเวณหัวเข่า นะครับก็จะมีรายรายละเอียดของพระที่ ทุกคนจะต้องศึกษาเรียนรู้นะครับพระพวกนี้มันจะมีคราบธรรมชาติความเก่าของพระให้เราศึกษาคือคราบที่ ผิวเปิดนะครับผิวเปิดเนี่ยเราก็จะเห็นคราบอีกแบบหนึ่งผิวไม่เปิดเราก็จะเห็นคราบแห้งๆเนี่ย จับติดอยู่นะครับคราบพวกนี้เกิดจาก การถูกน้ำท่วมนะครับพระพวกนี้ถูกน้ำท่วมทุกปีนะครับเวลาเราศึกษาพระ ซุ้มกอนะครับถ้าเป็นฝั่งลานทุ่งเนี่ยพระ ฝั่งลานทุ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระที่น้ำท่วมนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระ ซุ้มกอเนี่ย เราต้องเล่นเนื้อที่เอ่อเล่น ฝั่งลานทุ่งไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นพระที่น้ำท่วมถึง นะครับ เขาจึงย้ายเมืองไปสร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองชากังลาวนะครับซึ่งวิธีการเรียนรู้เนี่ยก็พยายามเข้าใจประวัติศาสตร์ด้วยอันนี้ก็เป็นคราบดินยุ่ยที่น้ำเนี่ยพัดตะกอนพาตะกอนมานะครับแล้วก็จะมาจับอยู่ตามซอกของผิวพระในลักษณะแบบนี้ส่วนผิวที่มีลักษณะ มันนะครับมันดูมีลักษณะมัน เอ่อเป็นผิวมันๆเนี่ยเกิดจากการขัดนะครับตรงนี้ก็จะมีรอยตำหนิ หรือว่าเป็นรอยเนื้อเกินเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับเพราะนั้นพระองค์นี้จะเรียกเป็นบล็อก ที่มีเส้นเนื้อเกินใต้รักแร้ด้านขวานะครับให้สังเกตตรงจุดตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงจุดตรงนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ก็คือ ตรงหัว อันนี้หัวรอเรือนะครับโค้งขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับตรงจุดนี้จะมีเม็ดกลมๆอยู่นะครับตรงนี้เป็นพวกคราบ ของเอ่อ คราบของนวลดินต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเรียกเป็นคราบนวลดินก็ได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นผิวที่ เราขัดเขานะครับก็จะเห็นพวกแร่ว่านดอกมะขามเนี่ยปรากฏชัดเจนเห็นไหม อันนี้ก็คือการดูพระเนื้อดินเผาแบบ ง่ายๆนะครับก็คือเราดูธรรมชาติความเก่า ของเขานะครับแล้วก็ดูแม่พิมพ์ ของพระ นะครับเป็นช่างราชสำนักนะครับไม่ใช่ช่างชาวบ้านเพราะนั้นเราดูจากศิลปะดูจาก การออกแบบของพระเนี่ยเราก็จะเข้าใจ งานช่าง ของเอ่อคนในยุคสมัย โบราณได้นะครับ ทีนี้เรามาดูผิวของเขานะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ให้ทุกคนดูภาพรวมนะครับภาพรวมเนี่ยวิธีการดูพิมพ์พยายามดูเอ่อเอกลักษณ์อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามีเนื้อเกินตรง เราจะเห็นเม็ด กลมๆอยู่ตรงด้านนี้เสมอ นะครับเป็นเม็ดกลมๆคล้ายลูกบอลเหมือนกับพระลีลาเม็ดขนุนที่จะเห็นเม็ดลูกบอลกลมๆอยู่ระหว่างเท้านะครับแล้วก็ให้ดู พวกผิวที่มีลักษณะเป็นจุดสีแดงๆไว้นะครับพวกนี้สำคัญเพราะว่าของปลอมทำเนื้อหาแบบนี้ไม่ได้ทำคราบแบบนี้ไม่ได้นะครับส่วนแม่พิมพ์เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่พิมพ์ทำเป็นพิมพ์แบบไหนก็ได้นะครับบางคนเนี่ยเล่นพระชี้ตำหนิเนี่ยพยายามอย่าเล่นพระชี้ตำหนิเยอะ นะครับเพราะว่าไอ้ตำหนิพวกนี้มันจะพาให้เราไปเช่าพระผิด ผิดเอ่อเขาเรียกว่า ผิดยุคนะครับมันเป็นพระที่เขาทำเลียนแบบเพราะว่าเขาจะชี้ตำหนิให้เราดูบางทีเขาจะชี้ตำหนิว่าเอ่อหูเนี่ยบางทีมันต้องไม่ติดนะครับถ้าติดเนี่ยเก๊เลยอะไรพวกนี้นะครับมันมีทั้งเอ่อติดกับไม่ติดนะครับทีนี้เวลาเราดูตำหนิพระเราต้องดูธรรมชาติความเก่าของเขาให้ออกด้วยนะครับว่ามันเก่า จริงหรือว่าแกล้งเก่านะครับทีนี้เรามาดูพวกเอ่อรายละเอียดพวกเม็ดมวลสารต่างๆที่นอกเหนือจากแร่ว่านดอกมะขามที่เป็นสีแดงๆเนี่ยพวกนี้จะมีเม็ดพระธาตุเนี่ยปรากฏอยู่เป็นเม็ดใสๆเห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็นหนึ่งเม็ดตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งเม็ดนะครับพยายามไล่ดูเม็ดพระธาตุใสๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการจำที่ง่ายเพราะว่าเม็ดพระธาตุที่มีลักษณะใสๆพวกนี้มันจะมีอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระบางขุนพรหมให้เราเห็นนะครับก็คือพระองค์นี้มันจะเป็นต้นแบบที่มาจาก สมเด็จโตเนี่ยท่านได้ ตำราสร้างพระ จากกุเมืองกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ได้พระจากเมืองกำแพงเพชรเนี่ย ท่านจะนำพระที่ ได้จากกู่เมืองกำแพงเพชรเนี่ยใส่เข่งลงมากับเรือนะครับแล้วก็ล่อง ลงจากเมืองเหนือลงมาที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ได้พระมาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็พระที่ท่านได้จากเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเอามาตำผสมลงไปในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับที่มีทำให้พระเนี่ยมีพุทธานุภาพมากนะครับเนี่ยอันนี้คือเม็ดพวกเม็ดแร่ต่างๆนะครับแล้วก็สังเกตผิวด้านหลังเห็นไหมผิวด้านหลังเนี่ยเขาจะมีลักษณะธรรมชาติที่ดูเก่านะครับดูเก่า ซึ่งของปลอมเนี่ยผิวมันจะไม่มีลักษณะเป็นลายแบบนี้นะครับปรากฏให้เราเห็น เห็นไหมฮะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของพระ เนื้อดินเลยนะครับที่เป็นเนื้อดินเมืองกำแพงเพชรนะครับเพราะนั้นเวลาเราดูพระเนี่ยพยายามใช้ประสบการณ์จากของแท้นะครับแล้วก็ ฟังสิ่งที่ผมบรรยายนะครับอันนี้คือองค์แรกเดี๋ยวผมให้ดูองค์ที่สอง นะครับองค์ที่สองเนี่ยก็เป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับให้สังเกตอย่างที่ผมบอกนะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นเนื้อเกินตรงซอกแขนตรงนี้เห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเม็ดกลมๆอยู่ หนึ่งเม็ดแต่ทีนี้ผิวตรงนี้เขาจะแตกต่างจากองค์แรกนะครับอันนี้ก็จะมีพวกคราบ ดินยุ่ยเนี่ยปรากฏอยู่ทีนี้ผิวเขายังไม่ได้ถูกขัด เอ่อเหมือนกับองค์แรกนะครับก็คือผิวเนี่ยเขายังมี คราบจับอยู่นะครับผิวยังไม่ได้ถูกเปิดแบบ แบบองค์แรกนะครับอย่างจุดเนี้ยเหมือนกันเห็นไหมผิวเนี่ย เขาจะผิวเขายังไม่เปิดตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อมะขามเปียกนะครับแต่ถ้าเราขัด แรงตรงบริเวณนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นคราบของเขาทั้งนั้นเลยนะครับเป็นคราบดินยุ่ยที่เรายังไม่ได้เปิดผิวเขานะครับ ส่วนบริเวณแขนมือก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ถูกขัดตรงบริเวณหน้าอกเนี่ยถูกขัดบ้างนะครับ ส่วนอขอบเส้นซุ้มนะครับขอบ ขอบข้าง ด้านเนี้ยเขาจะเป็นเส้นใหญ่นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะมีลักษณะเส้นเขาจะเรียวเล็ก เล็กกว่านะครับ ให้สังเกตดูแบบง่ายๆนะครับเวลาเราดูพระเนี่ยก็ดูพยายามดูพิมพ์นะครับแล้วก็ดูเนื้อหาพวกนี้จะมีพวกเม็ดแร่เนี่ยปรากฏอยู่เป็นสีดำๆพวกนี้นะครับเราต้องสังเกตไล่ผิวธรรมชาติความเก่าของพระให้เป็นนะครับ พระองค์นี้ก็จะเริ่มมีการหดตัวปรากฏให้เราเห็นนะครับเห็นไหมบางทีเราถ้าเล่นตามเซียนพระเซียนพระส่วนใหญ่ก็จะบอกชี้ตำหนิ เราจำตำหนิเนี่ยเราก็จะโดนของเอ่อของทำเทียมเลียนแบบนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เล่นพระตาม เอ่อตำราที่ชี้ตำหนิเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนนะครับส่วนใหญ่จะโดนเป็นพวกเหรียญ เหรียญเนี่ยมันทำเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์เมื่อประมาณ ยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีเนี่ยบล็อกคอมพิวเตอร์สมัยนั้นเนี่ย เอ่อทำออกมาให้พวกเซียนเนี่ยเจ็บกันโดนกันเป็นแถวนะครับผมก็โดนนะครับไม่ใช่ว่าไม่โดน อันนี้ก็คือคราบธรรมชาติของเนื้อดินที่มีลักษณะสวยงามเห็นไหมฮะพยายามดูเนื้อผิวของพระนะครับพระอายุหกร้อยปีเนี่ยมันจะต้องมีคราบที่เอ่อมีความเก่าเนี่ยปรากฏให้เราเห็นซึ่งในพระปลอมเนี่ยมันไม่มีนะครับเดี๋ยวลงมาดูด้านหลังนะครับเราก็จะเห็น รายละเอียดของพระได้ พวกนี้มันก็จะมีเม็ดแร่หรือว่าเม็ดพระธาตุนะครับเราเรียกเม็ดพระธาตุพวกนี้มันก็จะมีสีต่างๆอันนี้ก็จะเป็นเม็ดสีที่จะออกสี อมดำนิดนึงอันนี้จะอมแบบหกใสๆนะครับอันนี้ก็จะสะท้อนแสงขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีลักษณะสีเหมือนกับสีอัมพันธ์อะไรพวกนี้นะครับมีหลายโซนนะครับพยายามจำเนื้อของเขาไว้ให้แม่นนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของ ของคาบนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของแม่พิมพ์อย่างที่ผมบอกเห็นไหมฮะอันนี้คือ เอ่อเอกลักษณ์ของพระซุ้มกอซึ่งของปลอมหรือของทำเทียมเลียนแบบเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะทำปลอมนะครับอันนี้ก็จะเม็ดเม็ดพระธาตุตรงนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมมันจะมีเม็ดพวกนี้เอ่อปรากฏให้เราเห็นนะครับเป็นบางจุดนะครับ ทีนี้เรามาดูองค์ที่สาม นะครับองค์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันเห็นไหม พิมพ์เดียวกันแล้วก็ มีเม็ดกลมๆเนี่ยปรากฏให้เราเห็นเห็นไหมเพื่อพยายามดูไล่พวกนี้ไปก่อนนะครับคือไล่พิมพ์ว่ามันเป็นพิมพ์เดียวกันไหมนะครับถ้ามีจุดตำหนิที่ผมชี้เนี่ยก็เป็นพิมพ์เดียวกันแต่ผิวเห็นไหมเขาจะแตกต่างกัน ทั้งสามองค์เนี่ยผิวจะไม่เหมือนกันนะครับแต่มีจุดด่างดำหรือว่าเป็นผิวเหมือนกับ คนตกกะปรากฏให้เราเห็นอันนี้เนื้อที่เขากระเทาะหลุดออกไปเห็นไหมอันนี้เนื้อที่เขากระเทาะหลุดออกไปอันนี้มือที่เราถูกขัดเออเราขัดเขาอันนี้เป็นเม็ดพระธาตุเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับ ก็พยายามดู แล้วก็เรียนรู้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มจับจุดได้อันนี้ผิวที่เราขัดเขาเห็นไหมฮะหัวเข่ามือที่ประสานเนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเห็นผิวที่ถูกขัดออกมาแล้วก็ผิวที่ยังไม่ถูกขัดเนี่ย มันตัดกันทำให้ผิวตรงนี้แห้งแต่ผิวตรงนี้มันเพราะเราใช้พวกสำลีเนี่ยเช็ดนะครับเราถ้าสำลีเช็ดผิวเนี่ยเช็ดพระเนี่ย เอ่อสีของสำลีจะเป็นสีแดงนะครับติดขึ้นมาแต่ถ้าเป็นพระดินเผาเอ่อเป็นพระของปลอมเนี่ยเช็ดยังไงสีดินเนี่ยจะไม่ค่อยติด เอ่อเท่ากับพระแท้นะครับที่มันเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ผิวพระนะครับพวกนี้มันผ่านกาลเวลามา หกเจ็ดร้อย ปีแล้วนะครับเพราะนั้นผิวพวกนี้มันจะมีลักษณะเป็นผิวที่เอ่อเปื่อยยุ่ยหรือว่าเป็นผิวที่อ่อนนะครับมันจะสามารถที่จะเอ่อถูกสัมผัสหรือว่าถูกขัดได้โดยง่ายส่วนเป็นพระที่ดินเผาใหม่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะขัดออกยากนะครับหรือขัดผิวเนี่ยดินมันจะไม่มีการเอ่อ เน่าเปื่อยหรือว่าย่อยสลายนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระพวกนี้บางคนเข้าใจผิดว่าเอ่อพระเนี่ยทำไมถึงเอ่อสีติดสำลีขึ้นมาสีดินนะครับซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นพระปลอมหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วถ้าสีของเขาติดสำลีขึ้นมาเนี่ยเป็นพระแท้นะครับแต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยสีเขาจะไม่ติดสำลีเพราะว่าคุณลองเอาสำลีไปเช็ดกระถางต้นไม้ที่เขากำลังเผาใหม่ๆดูสิครับมันจะไม่มีสีของดินเผาเนี่ยติดขึ้นมา บนสำลีปรากฏให้เราเห็นนะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีการทดลอง อันนี้คือเม็ดพระธาตุเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดพระธาตุเนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตดูผิวเขาจะมีคราบขาวๆเนี่ย จุดจับผิวอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยเราขัดเขานะครับตรงนี้เนี่ยเรา เราไม่ได้ขัดเขาถือขัดได้เบาบางที่สุดนะครับถ้าเราขัดแรงเนี่ยมันก็จะ ธรรมชาติธรรมชาติมันก็จะเปิดผิวของเขาออกไป ทำให้เราเห็นเนื้อในเราก็จะไม่เห็นความเก่าของของผิวพระเนี่ยปรากฏอันนี้ก็จะเป็นเม็ดแร่เห็นไหมเม็ดแร่พวกนี้ปรากฏให้เราเห็นและการหดตัวหรือว่าการยุบตัวของ พระซุ้มกอด้านหลังก็สำคัญพยายามดูแล้วก็เรียนรู้ พระพวกนี้ไว้ให้เข้าใจนะครับก็วันนี้เนี่ยก็พยายามสอนเคล็ดลับหรือว่าวิธีการเรียนรู้แบบง่ายๆให้ทุกคนลองไปปรับใช้นะครับวันนี้ก็สอนให้ทุกคนเรียนรู้แบบ ค <coughs> ร่าวๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็ลองศึกษาเรียนรู้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ